สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับเจี๊ยบข้าวมันไก่เหมือนเดิมนะครับ ก็มีหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ สอบถามเข้ามาในเรื่องของการต้ม ชิ้นส่วนไก่นะครับ ที่มันไม่ใช่เป็นไก่ตัว พอดีวันนี้ก็เลยไปหาซื้อนะครับมา ลองทำดูนะครับ เพื่อที่จะได้ เข้าใจจะได้มองเห็นภาพไปด้วยนะครับ วันนี้ซื้อไก่เป็นแพ็คอันนี้เป็นน่องนะครับหรือที่เราเรียกว่า นอสอนะครับ เป็นนอสอเป็นน่องสะโพกนะครับ ถุงหนึ่งก็2กิโลนะครับ ก็อยู่ที่130 บาทนะครับ ก็จะตกเป็นราคากิโลกรัมละ65 บาทนะครับ ถือว่าราคาค่อนข้าง ไม่แพงมากแต่ก็ไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถุงหนึ่งเนี่ย2กิโลเนี่ยเราจะได้ ชิ้นส่วนไก่ที่เป็นนอสอเนี่ย กี่ชิ้นนะครับมาดูกันเลยครับ ถุงนี้ได้มา6ชิ้นนะครับ ก็เท่ากับ3ชิ้นก็1กิโลนะครับ ดูอีกถุงนึงครับ ได้6ชิ้นเหมือนกันนะครับ1กิโล นะครับ1กิโลได้3ชิ้นนะครับก็เท่ากับ1ถุงก็มี6ชิ้นนะครับ ก็เป็น เนื้อสะโพกค่อนข้างใหญ่ คราวนี้ปัญหา มันอยู่ที่ว่าเวลาต้มออกมาแล้วเนี่ย ส่วนตรงนี้นะครับมันจะเป็นเนื้ออยู่ มันจะไม่มีอะไรห่อหุ้ม ตรงนี้มันจะแข็งนะครับ สำหรับท่านผู้ชม ที่ทักเข้ามาบอกว่าตรงนี้ต้มแล้วมันแข็งนะครับ บางคนก็ต้มแล้วไม่สุกก็มีนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาต้ม ให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ก็จะใช้วันนี้แหละครับใช้4กิโล ก็จะต้ม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต้มกันเลยครับ ขั้นตอนต้มก็ยังเหมือนเดิมนะครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือนะครับ อันนี้เป็นหม้อเบอร์32นะครับ ใส่อย่างละ3ช้อนลงไปเลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้อาบน้ำไก่นะครับ อันนี้ คือใส่เกลือ3น้ำตาล3ไปเลยครับ แล้วก็หย่อน หาอะไรทับไปซะหน่อยนะครับไม่ให้ไก่มันลอยนะครับ เดี๋ยวไก่ลอยขึ้นมาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป 40 นาทีนะครับ ที่ ต้มไว้ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่า 40 นาทีเนี่ย เนื้อสะโพกน่องไก่เนี่ยจะสุกไหมนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเรายก สิ่งที่ทับไก่ไว้เนี่ยออกนะครับ ชิ้นส่วนไก่ก็จะลอยขึ้นมาเห็นไหมครับ อันนี้ถือว่าสุกแล้วนะครับเนี่ยนะครับถือว่าสุกเลยนะครับ อันนี้เราก็เอาออกใส่หม้อ เนื้อนุ่มอยู่นะครับตอนนี้ อันนี้ ถ้าเกิดเราเอามาวางไว้เฉยๆเนี่ย จะสังเกตเห็น คือไอความร้อนเนี่ยมันก็จะระเหยออกมาเห็นไหมครับเนี่ยไอความร้อนออกมาอุ้ย ลวกมือน้ำไหลมาก็จะมีไอความร้อนออกมาก็จะทำให้เนื้อไก่เนี่ย แห้งนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะแข็ง หลังจากนั้นให้เราปิดฝาไปเลยนะครับ <coughs> ฝาไปเลยเพื่อที่จะไม่ให้ ไอความร้อนระเหยออกนะครับให้ความร้อนได้วนเวียนอยู่ภายในหม้อเนื้อไก่ก็จะไม่แห้งมาก เดี๋ยวทิ้งไว้สัก15นาทีแล้วเรามาดูใหม่ครับ หลังจากผ่านไปประมาณสัก15นาทีนะครับ นี้เราก็มาดูชิ้นไก่นะครับที่เราใส่ไว้นะครับเห็นไหมครับเห็นว่าหนังเนี่ยจะนุ่มๆนะครับเนี่ยหนังจะนุ่มๆนะครับเนี่ย เคลื่อนที่ได้ไหมมีน้ำทำข้างในนะครับเนื้อตรงนี้ก็จะไม่แห้งมากนะครับยังนุ่มๆอยู่นะครับ ก็สามารถปิดต่อไว้ได้เลยนะครับปิดไว้ให้มัน ให้เย็นไปเลยก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอย่าเปิดทิ้งไว้จะทำให้เนื้อแห้งนะครับหลังจากที่เย็นแล้วก็ค่อยเปิดทิ้งไว้ได้ไม่เป็นไรนะครับ พอดีกำลังจะไปตลาดพอดีครับลูกค้าสั่งก่อน ฝนก็กำลังจะตกนะครับเดี๋ยวมาเชิญให้ดูข้างในนะครับนี่ครับเนื้อหลังจากที่เราอบไปแล้วครับเนื้อจะนิ่มมากเลยครับเนื้อจะนิ่มมากเลยเนื้อจะไม่แข็งนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะไม่มีเลือดไก่อยู่นะครับขาวเลยครับน่ากินมากเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ฝนตกแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องกันเสียงฝนดัง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการต้ม ชิ้นส่วนไก่ที่เป็นน่องสะโพกไก่นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดท่านใดที่ต้มแล้วเนี่ยมันไม่สุกข้างในเป็นเลือดแดงหรือต้มแล้วเนื้อแข็งเกินไปก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ทาง คอมเมนต์ด้านล่างนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาให้คำ แนะนำทุกท่านนะครับ บางครั้งก็อาจจะขึ้นอยู่กับปริมาณของหม้อนะครับซึ่งถ้าเกิดเราใช้หม้อเล็กเกินไปแต่ว่าเราใช้เนื้อไก่ เยอะมากเนี่ยปริมาณน้ำที่อยู่ในหม้อเนี่ยมันก็จะน้อยลงเพราะนั้น ความร้อนที่จะไปให้ น่องไก่มันสุกเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้ไก่สุกเพราะนั้นก็ควรใช้ หม้อ กับปริมาณไก่ที่พอเหมาะกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะครับ สวัสดีครับ